สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ให้วอทักทายแนะนำตัวหน่อยเร็ว
ครับ สวัสดีครับ ผมวอวนรัตน์นะครับ ก็ทักทายคนดู3,000เนี่ย
3,000แล้ว
ผมซื้อบอทไปก็ 2,000 ละ
เอาเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
ขออีกสัก2,000ได้ไหมจะได้5พอดี
เดี๋ยว พี่ซื้อเพิ่มอีก
โอนหน่อยค่ะ
<laughs> ไม่ใช่นะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ว่างๆก็เข้ามาสนุกกันได้ตลอดทั้งชั่วโมงนี้เลยครับผม
อยู่กับวอนะคะใครก็คิดถึงอะไรก็คอมเมนต์มาอ่ะถามก่อนเลยเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
อ่า ก็ดีอ่ะ
ว้าว ว้าวเลยนี่พี่ไม่ตอบไม่ถูก
เอาละ ไม่ก็มี <laughs> ก็มีทำงานช่วงนี้ทำงานบ่อยครับ แล้วก็มีออกเพลงใหม่ใช่
อุ้ย เพลงอะไร
ไม่ฝันดีครับ ชื่อไม่ฝันดี
คือฝันร้าย
ใช่ แล้วก็ไป
แต่ทำไมไม่ตั้งชื่อฝันร้ายเลย อ่ะเออ
นั่นดิ นั่นน่ะดิ
ทำไมเราไม่ตั้งชื่อฝันร้ายเลย
ไม่มันมีความหมายไงก็คือไม่ฝันดีในความหมายเพลงของเรานะก็คือการที่เราฝันดี
อ่ะ
แต่ว่าฝันถึงสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงครับ แล้วพอตื่นมามันเฮ้ย มันเป็นฝันดีที่มันไม่ได้มีอยู่ในชีวิตจริงครับมันก็เลยแบบว่าฝันดีก็เลยกลายเป็นไม่ฝันดี
ล้ำลึก อันนี้คือ แต่งมาจากแบบ เรื่องราวของเราหรือว่ายังไง
ไม่รู้เขาแต่งมาผมก็ร้องไป
ทำไมเราเป็นคนแบบนี้ทำไม สักท่อนสิสักท่อนได้ไหมสักท่อน
นี่ สักท่อน
อย่ามาคำเดียวนะ เตรียมแล้วนะ
อ่ะได้ ไม่ได้เตรียมมาด้วย จะมีไหมสักคืนที่ไม่ฝันดี อยากหลับตาจากนี้แล้วไม่เจอเธอ สุขทุกคืนตอนที่ฝันถึงเธอ แต่ยิ่งช้ำเมื่อลืมตาไม่เจอ หยุดเธอฝันที่มันวนเวียนแต่ภาพเธอ ยิ่งจำยิ่งเจอยิ่งเจ็บยิ่งเสียใจ
ขนลุกจริงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อ๋อโอเค อาโธ
อ่ะวิเพราะอ่ะขนลุกจริงนั่งฟังแบบได้ฟังสดๆเป็นบุญหูมากเลยนะคะ
ใช่ ใช่ พอร้องเพลงเนี้ยแล้วมันก็เศร้าจริง
ตาแดงเลยอ่ะทิชชู่มา
แต่พอมาเจอเจ้าตัวเนี้ยก็ทำให้ชีวิตผมสดใสขึ้น เกี่ยวไหม
บ้าบอ
ได้ปะ
อ่ะเรามาอัปเดตกันพอกรุบกริบก่อนเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปนะคะคือใครมีคำถามอะไรก็คือคอมเมนต์มาได้เลยจะบอกคิดถึงถามว่าหิวข้าวไหมอะไรเงี้ยจะส่งข้าวมาให้กินก็คือพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะตอนท้ายถ้าเวลาเหลือเราจะมาอ่านคอมเมนต์กัน
ครับ
ไม่พอวันนี้ เรามีของมาแจกด้วย CERAV WAR ของเรามาทั้งที
เฮ้ยเซราวอ
อ่ะให้วอพูดว่าเราจะแจกเราจะทำยังไง
เราจะทำไงอ่ะ โอ้โยน
ได้แบบว่าไม่ตามสคริปต์งง
ให้ อ๋อก็ต้องคอมเมนต์ใช่ไหมครับเนี่ยอ้าวไม่ใช่ด้วย
ไม่ใช่ เอาใหม่ ไม่ใช่
อ่ะพี่บอกเลยดีกว่า
มาก็คือแคปภาพวอลคู่กับ SA Cleanser SA Smoothing Cleanser นะคะไปแชร์ต่อใน Twitter และติด
อ่า
Hashtag มี CeraVe ต้อง
มีเซราวอสิครับเฮ้ยแฮชแท็กมัน
ถือ
คีมิโนโตะมากเลย
ก็คือใครแคปไปนะคะทีมงานจะเข้าไปเลือกทวิตที่ถูกใจ รับไปเลย CeraVe โลชั่นนะคะขนาด 88 มล
นะ นะ
เอาใหม่
โอ้ในไลฟ์นี้เอาใหม่ได้ด้วยโอเค5 4 3 2
Action ก็คือทีมงานนะคะจะเลือกทวิตที่ถูกใจนะคะก็คือรับไปเลยรับไปเลยรับไปเลย
เฮ้ย
มาที่ผมคนเดียวมาที่ผมคนเดียวโอเค นี่ค่ะ CeraVe โลชั่นขนาด 88 มล 5 รางวัลนะคะ เหนื่อยอ่ะกว่าจะมาที่เราคนเดียวได้
อ๋อ
โอเค อย่าลืมแคปกันไปเยอะจะเขียนแคปชั่นอะไรก็คือเขียนได้เลยเต็มที่แต่อย่าลืมติดแฮชแท็กก็พอแอนถามก่อนเลยวันนี้ครั้งแรกที่ น้องวอได้มาไลฟ์กับ CeraVe เป็นไงบ้างเราเตรียมตัวอะไรมาไงบ้าง
โห เตรียมตัวมาถามผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะเตรียมประมาณ4 ล้านกว่า
อ่ะงั้นวอนั่งถามไปแล้วพี่กลับบ้านก่อนบาย
คำถามในหัว
กลับบ้านด้วยได้ไหม
ไม่คือ เอา ในแพทย์เราก็จะกลับบ้านนะไม่เราเตรียมคำถามมาเพื่อตัวเราด้วยแล้วก็ประโยชน์กับผู้ชมทางบ้านด้วย
โอ้ย
ต้องบอกว่าสาระความรู้มาเต็มๆแน่นอนฮะ
แน่นอน
เรื่องผิวพรรณเนี่ย
ใช่
เชิญเขาเลยไหม
อย่าพึ่ง
อย่าเพิ่ง
ไม่สคริปต์ตามสคริปต์ต้องทุกวอต้องใจเย็นๆก่อน
อ๋อโอเค โอเค
ก็คือวันนี้อย่างที่บอกวอเตรียมคำถามมาประมาณ400 ล้านคำถามนะคะก็ต้องหาผู้รู้มาตอบแหละเนาะจะมาตอบเองก็กระไรอยู่ก็ขอหัวใจนะคะให้กับพี่เอนะคะเภสัชกรบดินทร์หลักทองผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ CeraVe ค่ะ เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัว
ปะ
ผมเป็นทาสปลา เลี้ยงปลา
จริงเหรอปลาอะไร
ปลาทองปลาอะไร
ปลาทอง
เคยเลี้ยงอยู่บ้านไม่เคยเลี้ยงสัตว์
เอาเหรอ
เคยเลี้ยงแบบหนูแฮมสเตอร์อะไรเงี้ย
อันนี้
อ๋อ
อืม
แต่ว่าชอบอยู่ครับชอบเจอแมวก็ไปเล่น
อุ๊ย แมวมาเหรอ
เสียงแมวก็มาเออ
แมวจะ อ่ะ ก่อนที่เราจะต้องเรื่องไปมากกว่านี้เราขอวนกลับเข้ามาที่ CeraVe ก่อนนะคะ
ครับ
กลับมาที่สคริปต์เรานะคะอย่างที่ทุกคนรู้ ว่า CeraVe ของเรานะคะเป็นแบรนด์เวชสำอางที่พัฒนาโดยแพทย์ผิวหนังนะคะแล้วก็ยืนหนึ่งเลยเรื่องการเสริมสร้าง skin barrier เพราะเขาว่ามีงานวิจัยสนับสนุนมากมายถามวอดีกว่า
แล้วไม่ถามเขาเลยไม่
คำถาม ไม่ถามแต่ถามวอ
อ๋อถามผมได้ ได้ มีเภสัชผู้เชี่ยวชาญตรงนี้ไม่ถาม
ไม่ถามถามวอ
ถามเขาดูก่อน
โอเค
รู้ไหมว่า skin barrier คืออะไร
ทำให้ความชื้นไม่ออกไปใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยเก่ง
อ่ะให้พี่เอตอบว่าที่วอตอบคือถูกไหมคะ
ใช่ไหมล่ะ
ถูกแล้วจริงๆไม่ต้องมีฉันก็ได้ <laughs> ก็คือถูกต้องแล้วนะครับก็คือ skin barrier หรือว่าภาษาไทยก็คือชั้นปราการผิวนะครับมันก็จะเป็น
ครับ
สิ่งที่ช่วยปกป้องผิวเราครับจาก ผิวของเรามันก็เป็นตัวที่ช่วยปกป้อง สิ่งจากสิ่งแวดล้อมนั่นแหละพวกสิ่งสกปรกฝุ่นควันมลภาวะ
ค่ะ
นะครับหรือว่าช่วยปกป้องเราจากพวกรังสี UV อะไรด้วย
ครับ
เนาะทีนี้ถ้าเกิดว่าชั้นปราการผิวของเราไม่แข็งแรงนะครับมันก็จะทำให้เรื่องของเชื้อโรคเข้าผิวได้ง่ายใช่ไหมแล้วก็ทำให้พวกอะไรอ่ะ
อื ม
สิ่งแปลกปลอมต่างๆเข้าผิวได้ง่ายมันก็จะทำให้ผิวเราบอบบางแพ้ง่าย
อืม
อื
ใช้อะไรก็แพ้ใช้ครีมนู่นนี่นั่นแพ้หมดเลยเพราะว่า
ม อืม
ปราการผิวอ่อนแอ
อ่า
อ่า
แล้วอย่างนี้ถ้าเราแก้ปัญหาด้วยกันไม่อาบน้ำอะพี่เอได้ปะ
เออ
ไม่ได้อ่ะ เอาง่ายๆ
ไอเดียดีปะ
เออแบบ
เออ
เอาง่ายก่อนอื่นต้องมาเข้าใจก่อนว่าจริงๆแล้วที่ CeraVe อยากให้คุณดูแลผิวอะเพราะว่าจริงๆดูจากชื่อก็ได้
อืม
ชื่อของ CeraVe นะครับก็คือมาจากคำว่า ceramide กับคำว่า MVE
อ่า
นะครับ ก็เป็นที่
MVE คืออะไรฮะ
MVE อ่ะเดี๋ยวค่อยเมาส์กันต่อว่า
อ่าได้ครับ
MVE คืออะไรแต่ง่ายๆคือมาจากคำว่า ceramide แล้วก็ MVE
อื
นะซึ่ง MVE มันคือเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเราเอง
ม
อื
อ่
นะครับ
ม
าครับผมโอ้โหแล้วเซรามายเนี่ยก็คือตัวที่จะทำให้ผิวหนังเราแข็งแรงขึ้นใช่ไหม
อืม ใช่ถูกต้องนะครับก็คือเซรามายเนี่ยจริงๆมันก็คือไขมันชนิดที่เรียกว่าจำเป็นต่อชั้นผิวเรา
อือหือ
นะครับให้เปรียบกับว่าผิวของเราเนี่ยเป็นกำแพงอย่างผิวของน้องวางเนี่ยก็คือเป็นกำแพงที่ช่วยปกป้อง
อืม
ผิวของเราจากสิ่งแวดล้อมภายนอกกำแพงมันต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ช่วงนี้
ไม่ได้ดู
ใช่ค่ะแต่ละกันไม่ได้
สวัสดีค่ะ เอาถูกต้องก็คือเราจะต้องมีอิฐแล้วก็ปูนนะครับซึ่งจริงๆแล้วว่า
ครับ
เซลล์ผิวหนังมันก็เปรียบเสมือนก้อนอิฐ
อื
แล้วก็
อ่า
ม
ไอ้เจ้าไขมันที่เชื่อมอยู่ระหว่างเซลล์ โหว่ ถ้ามีช่องโหว่จะเกิดอะไรขึ้น
อ่าก็ถ้า
ถามยากแล้ว
มลพิษอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูก
มันก็จะเข้าไปได้
ถูก
ง่ายขึ้น
เนี่ยอัจฉริยะ
เอาไปอีก10 คะแนน
เฮ้ย แล้วผมได้ คะแนนเราได้ไปทำอะไร
เดี๋ยวพี่ให้ขวดนี้กลับบ้าน
อ๋อ
เอาใช่
ให้ขวดนี้กลับบ้านเลย
นะก็คือพอผิวเราไม่มีช่องโหว่ใช่
ครับ
อืม
ไหมครับมันก็ทำให้สิ่งแปลกปลอมเข้าผิวไม่ได้
อืม
ในทางกลับกันถ้าเกิดว่าเราดูแลผิวไม่ดี
อืม
อาบน้ำก็อาจจะไปใช้พวกสารทำความสะอาดที่แบบรุนแรงทำร้ายผิวใช่ไหมครับหรือว่าอาบน้ำอุ่นอาบน้ำอุ่นปะ
อ่าบางครั้งครับถ้ามันหนาว
ถ้ามันหนาว
ใช่
น้ำอุ่นนี่พี่อาบประมาณไหนร้อนร้อนจัดไปเลยหรือว่า
โอ้ ร้อนจัดเลย